เอเชียแปซิฟิก 10 ประเทศ จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน ประเทศ สวัสดีครับท่านผู้ชม BLACKPINK คือคนดังเกาหลีจนได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก
I felt for you. Oh, I regret.
สื่อรายงานว่า BLACKPINK เป็นคนดังเกาหลีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในประเทศไทย มาเลเซีย ไต้หวัน เวียดนาม อินโดนีเซีย และเป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตามแบบสำรวจที่จัดทำโดยเนื้อหาทางวัฒนธรรมเกาหลีในหมู่แฟนเคป๊อปชายและหญิงในท้องถิ่นอายุ 15 ปี ถึง 59 ปีจาก 26 ประเทศทั่วโลก
Still in love with you.
ยุโรป 7 ประเทศ สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี สเปน รัสเซีย ตุรกี
It's for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you.
ตะวันออกกลาง 2 ประเทศ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอุดิอาระเบีย อเมริกา 5 ประเทศ สหรัฐอเมริกา แคนาดา เม็กซิโก บราซิล อาร์เจนตินา
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I.